ถ้าที่ทราบมาก่อนที่เราจะรู้จักกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ดูแลอินทรพาลัมซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์ในสวนนี้ใช่ใช่ค่ะมีทั้งบาฮีมีทั้งอัมเอ็ดแต่ส่วนใหญ่เป็นบาฮีประมาณ20ต้นอัมเอ็ดสองต้นนะคะแล้วก็โคเนซี่เพิ่งปลูกแล้วก็บาฮีแดงหนึ่งต้นอย่างงี้ค่ะเข็นบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยบางช่วงเนี่ยก็ประสบความ ห,หนใ่ใช่ค่ะในผลผลิตก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ยระยะผสมยมันสั้นด้วยประมาณ20กว่าวันแล้วช่วงนั้นน่ะเรายังใหม่สําหรับพืชอินทผาลามัมในการให้ปุ๋ยอย่างเงี้ยเราอยากจะเน้นอินทรีเราก็เลยให้ปุ๋ยหวานอะไรเงี้ยที่เป็นเคมีอ่ะน้อยอพอน้อยปุ๊บเนี่ยพอถึงช่วงเก็บผลผลิตเนี่ยรสชาติมันไม่ได้อพอไม่ได้ปุ๊บเราก็มาใส่ปุ๋ยเคมีซึ่งเป็นลักษณะที่เ,เรียกว่าปุ๋ยหวานอพอเราให้ปริมาณเยอะปุ๊บมันก็เลยผิวนี่แข็งกระด้างรสชาติจะหวานจริงแต่มันแข็ง เล่าให้พี่น้องเกษตรกรฟังนะครับว่าความประทับใจก่อนใช้และหลังการใช้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงก็ได้มีโอกาสใช้ฟ T เมื่อประมาณสิงหาปีที่แล้วก็คือที่รู้สึกประทับใจก็คือที่ได้ใช้เนี่ยจากที่ตอนนอเนี่ยนอจะใหญ่มากอาจารย์นอเนี่ยคนที่จองหนอไว้ประทับใจมากหลังจากที่เขาได้มารับหนอไปนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนที่ลำต้นจะแบบว่ารู้สึกใบเขียวลำต้นสมบูรณ ใครที่มาชมสวนก็จะบอกว่าดินดีค่ะอย่เงี้ค่ะประมาณนั้นค่ะหารู้ไหมว่าดินของฉันเนี่ยไม่ดีใช่ดินไม่ดีเลยเป็นดินก้นบ่อแต่เราก็ใช้อินทรีวัตถุช่วยแล้วก็ใช้โฟทีช่วยแล้วก็เราใช้เลสคู่ด้วยค่ะตัวนี้ด้วยนะครับใช่ตัวีตัวเลสค่ะช่วงที่ติดผลที่ผลผลิตคู่กันเลยใช่ไหมคู่กันค่ะแต่ใช้ตัวนี้น้อยบางๆค่ะตัวนี้นิดเดียวค่ะที่แนะนาแล้วก็ตัวนี้กี่ซีซีครับ สี 40, ประมาณ40ตอน้ำหนึ่งถังสะพายหลังชายี่สิบลิตรค่ะก็ฉีดกี่วันครั้งครับก็ทุก7วันไม่เกิน10วัน<ม>บางครั้งก็ก็สิวันก็มีช่วงหนึ่งที่เว้นไปก็คือช่วงที่หน่อใหญ่มากก็เลย ว่าเดี๋ยวจะลำบากตอนตัดหนอใช่แล้วก็เราจ้างคนมาเขาก็คิดค่าจ้างแพงขึ้นเพราะว่าหน่อมันใหญ่ค่าหามค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเพราะมันใหญ่มากเลยเขาเห็นเซนเขาบอกโอ้โหหนออย่างนี้จะยกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนอมันใหญ่มากเราก็เลยห่างชะลอไว้ก่อนใช่ใช่ไปก่อนนี้จะเป็นภาใช่เราก็เราก็เลยเว้นแบบว่า2สัปดาห์หรืออะไรเงี้ยผลผลิตที่ออกไปช่วงแรกๆสมัยก่อนนี้เป็นยังไงบ้างครับก็คือช่วงปีแรกก็คือปีที่แล้ว ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้ฟูทีนะคะเราเริ่มใช้เนี่ยประมาณเดือนสิงหาปีที่แล้วช่วงนั้นเราเก็บผลผลิตไปแล้วก็คือแต่ละต้นเนี่ยมันเพิ่งออกประมาณปีแรกเพราะฉะนั้นก็คือจันน้อยก็ประมาณ200 200 200จันนะคะก็คือประมาณ20ต้นที่เป็นบาฮีแต่อําเอกก็จะออกแค่ต้นละจัน2สองจันทเพราะว่ามันยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่มันยังเพิ่งเริ่มสาวใช่ใชถูกต้องแล้วปีนี้ก็คือจากที่เห็นผลผลิตจากที่เราใช้ ทีมาต่อเนื่องก็คือจากที่200จันปีนี้ก็จะประมาณ400จัน <Wow. S 1> หนึ่งเท่าตัวพี่ฝากอะไรให้กับพี่น้องชาวสวนในผาลำนิดนึงครับกับการใช้พันธุ t ครับก็คืออันนี้สิ่งที่ประทับใจเนี่ยก็คือเรื่องของของรสชาติแล้วสีของเขาก็จะเป็นสีที่ตรงตามสายพันธุ์ <Wow. S 1> อันนี้จะสีสวยมากเลยนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยปลูกอันนี้ก็คือเราจะปลูกแบบทานเองเพราะฉะนั้นเราอยากได้ความปลอดภัยเวลาเราไปหาลูกค้าลูกค้าก็จะถามว่าอันนี้คือปลอดภัยไหมเราก็จะตอบได้แบบเต็มปากเต็มคมําว่าใช่ร้อยเปเซ็ใช่แล้วเราก็บอกว่าเราปลูกเหมือนเราทานเองอลูกค้าก็จะประทับใจมาก